สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรานะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับThe Sims 4 levihan อยู่เหมือนเดิม <laughs> จากคลิป part ที่แล้วเนี่ย คือแจนลงอพาร์ตเมนต์คุณแนนซี่ลงไปในแกลเลอรี่ให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดนะคะ แจนต้องขอโทษด้วยจริงๆ ตรงที่ว่าระบบเกมอ่ะ คือ ตรงส่วนตรงเนี้ย มันจะเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหม เป็นแบบชั้นยกสูง แล้วคือในเกมอ่ะ แบบว่ามันไม่ยอมรวมให้มันเป็นหนึ่งห้องให้แจนอ่ะ แจนก็เลยต้องอัพนี่หนึ่งส่วน นี่หนึ่งส่วน นี่หนึ่งส่วน แบบแยกกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะลำบากหน่อยเวลาโหลด แล้วก็เอาห้องไปวางอะไรอย่างงี้ คือถ้ามันมีอัปเดตเหมือนประมาณว่าแพลตฟอร์มสามารถรวมเป็นหนึ่งห้องได้แล้วเนี่ย แจนก็จะอัพอพาร์ตเมนต์ห้องนี้ให้ใหม่นะคะ เพื่อที่จะแบบมันจะได้โหลดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยตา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 ยหยุดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณอาซิได้เลื่อนขั้น promoted to ฮะอ่านว่าอะไร landscaper landscaper แปลว่าอะไร ฮันจี has been promoted to landscaper นะคะ คุณแนนซี่ได้เลื่อนขั้นเป็น landscaper ก่อนหน้านี้คุณแนนซี่เป็นช่างตัดหญ้านะ เฮ้ย รวยแล้วทุกคน รวยแล้ว กรี๊ด คุณเห็นเงินตรงนั้นไหม 682 simoleon เอ้ย แหม ตั้งแต่ต้น part เลยนะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณแนนซี่ได้เลื่อนงาน <laughs> คือจริงๆอ่ะ คุณแนนซี่ติดตังรีไวด้วยใช่ไหม ติดเท่าไหร่ 500ป่ะ เฮียลืมแล้วมั้ง ไม่ใช่ว่าไปคุยกันคราวหน้าคือไม่มี option คืนเงินนะ ก็คือ ก็โอ๊ยทำไมปิดประตูเสียงดังจัง ก็คือจะไม่คืนเงินนะ ก็คือจะปล่อยไหลเลยนะ ผ่านไปเลยนะ รีไวอยู่ห้องไหมนะ เหมือนจะอยู่นะ มีคนเหมือนดูทีวีอยู่ข้างในห้อง หมั่นไส้ว่ะ <laughs> ดู เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเนี่ยสนิทกันเกือบเยอะแล้วนะ ดูดิ แบบหลอดมันเกือบเต็มแล้วอะ อ้าว ทำไมอะ ทำไมเดินผ่านกันไปอย่างเงี้ย จะมาคุยเรื่องวันนี้ได้เลื่อนงาน ไปไหนแล้วล่ะ อยากคุยด้วยจริงปะเนี่ย อะไรอะ ทุกคน คือ ตอนที่แจน อัดตอนนี้เนี่ย The Sims ได้ปล่อยแพ็กมาใหม่นะคะ เป็นแพ็กแบบเหมือนดีไซน์บ้านอะไรเงี้ย ซึ่งเจ๋งมาก เกมมันก็เลยมีฟีเจอร์ขึ้นมาเพิ่มก็คือสิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบด้วยนะคะ ซึ่งตอนเนี้ย ตัวละครคุณแนนซี่น่ะยังไม่มีสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ ก็เราสามารถเข้าไปเลือกได้ใน Create a Sim ซึ่ง เข้าไปเลือกเลยก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่เข้าไปเลือกใน Create a Sim เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกภายใน world ปกตินี่แหละค่ะ แบบว่าเหมือนให้ซิมทำกิจกรรมอะไรไปอย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะเลือกเองว่าเขาอยากจะชอบสิ่งนี้ไหม หรือไม่อยากชอบสิ่งนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ให้เรากด yes หรือว่า no อะไรอย่างนี้ แล้วก็ในฟีเจอร์ใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาให้เนี่ย มันจะมีเป็น3อย่างมั้ง ถ้าจำไม่ผิดจะมีสี มี งานอดิเรกแบบว่าสิ่งที่ชอบทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแนวเพลงที่ชอบฟัง แล้วก็ไม่ชอบฟังด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งน่าสนใจมากทุกคนมันแบบทำให้ตัวซิมเราเนี่ยมีบุคลิกมากขึ้นเนาะ มีแบบ personality มากขึ้นอะไรอย่างงี้ มีความแบบตื้นลึกหนาบางมากขึ้นนะ <laughs> ดูเป็นเกม simulator นะคะ อะไรอ่ะ น่าเมินกันอีกแล้วอ่ะ มีไว้แอบมีแฟนปะเนี่ย คุณซิมต้องสนใจมัน <laughs> ตอนแรกว่าจะมาชวนเล่นเกมอะเนี่ย
Bar Hoy.
นอเจนอเซงว่ะ อะไรวะ ไปหาคนอื่นดีกว่าว่ะ <laughs> ทิ้งเฮียดีกว่า ไปหาคนอื่นกันดีกว่าทุกคน น่า โอ้โห พอจะพาไปหาคนอื่นนะ ทำมาเป็นชงชาดักนะ คุณที่อยากกินชาป่ะ กินไหม ไม่กินเหล้าโกรธไปดีกว่า ยิ่งมันมีเหตุผลอย่างนี้แหละป่ะ โอเค <laughs> ตอนนี้ เรามาอยู่ใน บ้านของเพื่อนใหม่คุณฮันซี่กันแล้วนะคะ คุณฮันซี่เนี่ยเพิ่งเจอเธอคนนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ว่าพอเจอกันนะ คุยกันแบบ เร็วมากอะ อยู่ดีๆก็สนิทกันเลย แบบว่าอยู่ด้วยกันประมาณแบบวันหนึ่งเองอะ สนิทกันแล้ว เป็นแบบเพื่อนที่ดีกันแล้ว เราก็แบบ <laughs> นี่มัน destiny ชัดๆ แต่ว่าจะอยู่บ้านไหมนะ จะอยู่บ้านไหมนะ เฮ้ยอยู่ อ้าว อยู่ไหนอะ
Oh,
จ้าเจ๊ อ้านี่ไง เย้ นานาบะนั่นเอง
Luna.
คุณนานาบะ เราได้ทำการเพิ่มตัวละครเข้ามานะคะ
On a burr,
เพื่อทำคิดว่าคาดว่า
Adunda,
หวังว่า จะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น
Hurricane Mesa. Oh.
ใช่ แล้วก็มีบางแบบว่าบางทีเนี่ยแจนเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นมานะ แต่ว่าเผื่อบางคนดูแล้วเนี่ยอาจจะสับสนว่าแบบอ้าวตกลงมันเป็นเรื่องในเกมจริงไหม หรือว่าเป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมา เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะบอกตลอดเลยนะคะ ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างนี้ เราอยากเล่นเกมในช่องเราเนี่ยให้มันมีแบบเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเกม simulator เนาะ เราก็แต่งเรื่องขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ นาราบะกับคุณแนนซี่เนี่ยเป็นเพื่อนกันเนาะ ซึ่งเป็นเพื่อนใหม่ แต่นาราบะเนี่ยอยู่เมืองนี้มานานแล้วแหละ จริงๆแล้วซิมเนี่ยมันไปโรงเรียนเดียวกัน เขาก็อาจจะไปโรงเรียนเดียวกัน แต่ว่าอยู่กลุ่มเพื่อนกันคนละกลุ่มอย่างนี้ ก็เลยไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ว่ามีวันนึงเนี่ยคุณแนนซี่เนี่ยไปเจอนาราบะแถวในเมืองนั่นแหละ ก็คือแถวๆบ้านคุณแนนซี่ ก็ได้ไปเที่ยวเล่นกัน 1 วันแล้วก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกันเลยแล้วแบบเคมีดีมากจริงคือแจนไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนกันเร็วขนาดนี้เหมือนกันตอนที่สร้างคุณนาราบะขึ้นมานะ แล้วก็ที่แจนไม่ได้เล่นส่วนนั้นให้ดูเนี่ยเพราะว่าแจนอยากสอบโฟกัสแค่รีไวฮันเดี๋ยวมันจะ ยืดเยื้อไปหน่อยก็เลยคิดว่าเอามาเล่าให้ฟังดีกว่าซึ่งตอนที่เล่นกันนานาบะก็คือสนุกมากจริงๆทุกคนแบบว่าไปคุยกันชวนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นคุณแนนซี่มีเพื่อนคนอื่นบ้างนอกจากรีไวอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำมาเปิดตัวดีกว่ามาเปิดตัวมาแนะนำดีกว่า มาแนะนำนานาบะนะคะเป็นตัวละครใหม่ในซีรีส์เราให้ทุกคนได้รู้จักกันเนาะ โอเคกลับบ้านกันดีกว่า อันนี้ต้นอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันกดได้อ่ะ อ้าวกดไม่ทันแล้วช่างมันเถอะ เฮ้ยควรเอาเงินไปคืนเฮียป่ะ
Shemaiba.
Kenaku, Swarspa,
<laughs>
Shunfaglamul,
โดนคุณนันซี่บ่นใส่สมน้ำหน้า
Yorid.
มันมีเก๊กหน้าหล่อจังวะเกิดอะไรขึ้น
Your bleak Bokana,
อ๋อแล้วก็เราเปลี่ยนผมรีไวให้กลับมาเป็นทรง
our great Bokana.
original แล้ว
Weibo,
Oh.
Furless Girja, Yum,
มันดูไม่เหมือนการ์ตูนอะเราอยากให้ทุกคนดูเหมือนการ์ตูน
Weibo Oopla.
Yishla,
เฮ้ยทำไมวันนี้มันหล่อจังวะเกิดอะไรขึ้น
Nosha.
ดูดิ
Wanafesh, Luka,
อันนี้คือหน้า original แกนะน่ะเพราะว่าประจำแบ
Oh, Busteroo. <laughs> Nushtham Lea,
บว่าแอนิเมชันอารมณ์อะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนหน้ารีไวให้เป็นแบบอีกแบบนึงอะไรเงี้ยอ้าวเริ่มเปลี่ยนแล้ว
Widaba, Reba, From, Omof, Maybe Bobi,
<laughs> ชอบความแบบเงี่ยวหูฟังเขาเหมือนแบบเวลาเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Surf,
Lorna
เฮ้ย
Soba Grabe.
Are we back?
ตกใจหมดเลย
Oh.
<laughs> ตกใจหมดเลยอะไรของเฮีย
Kithara Corsoy.
เอ้ยใกล้ไปเปล่าออกไป <laughs> อุ้ยมีไอ้ปุ่มนี้ว่ะ Give apartment key คนให้ไหม ก็สนิทกันอยู่นะ เอออุ้ย become best friend forever
Obisha.
ได้แล้วหรอ
Free Bono.
จริงหรอ
Yo, Swebo, you Norg?
Ah.
อยากเป็นป่ะแต่ว่า เมื่อกี้ถ้าทุกคนจำได้คือหลอด
Navi Scampus,
ความสัมพันธ์ของคุณนานาบะ
Somiva Yen,
มันมีเยอะของรีไวอีก
Femboy Barovi,
ซึ่ง technically ก็คือทางเทคนิคแล้วคุณนานาบะ
Leonsa,
Baroba Sapino?
น่าจะเป็น best friend กับคุณนันซี่มากกว่า
Chinobs. Balf.
Yerblick, Ubunai,
Chube.
จริงนะมันไม่มีคืนเงินแล้วอะ
Philippa. Ah.
K. West. Jabe Sturka.
อุ้ยนี่ไงม
Hana Fresh.
ี อยู่ <laughs> คืนก็ได้คืนก็คืน
Likla Shipe. Okana.
Ooh, Yorid Jassapa Paniru.
ออกไปแล้วป่ะ นี่เรียกมาคืนเงินเฉยๆเนี่ย โอเค ตอนนี้เราคืนเงินรีไวไปแล้ว500นอกจากคุณแนนซี่จะเจอเพื่อนใหม่แล้วเนี่ยรีไวก็เจอเพื่อนใหม่เหมือนกันนะต่างคนต่างไปเจอเพื่อนใหม่เพราะว่าคุณแนนซี่เนี่ยช่วงที่ติดไปเล่นกับนานาบะอะไรอย่างเงี้ยแจนก็ให้รีไวแบบว่าไปเคาะห้องคุณแนนซี่เหมือนกันนะ แล้วแบบคุณแนนซี่ไม่อยู่ตลอดเลย ซึ่งขนาดเราเป็นคนเล่นเองอะเราก็ยังแบบ หรือว่าจะออกไปเที่ยวกับนานาบะว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เหงาแทนเฮียอยู่นะอะไรแต่ ช่วงเนี้ยคือรีไวอะไปออกกำลังกายที่ยิมค่ะ เพราะว่าซิมรีไวเนี่ยแจนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่านางจะชอบเครียดเวลาที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายอะซึ่ง <laughs> มันก็เป็นการโยงเนื้อเรื่องนะคะ <laughs> อ้าวคุยกันแล้วเหรอ
Snasha. Tonkupu Espinal Das.
ดีเล ย ชาดันชาดันชันชัน เย้ นะคะ เป็นตัวละครใหม่ที่แจนเพิ่มมาพร้อมกับนานาบะเลย ก็คือมิเกะนั่นเองนะคะ ที่แจนเลือกให้ก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแจนอยากเพิ่มนานาบะเข้ามาในเกม แล้วก็จะไม่เพิ่มมิเกะมาพร้อมกับนานาบะได้ยังไงอะไรเงี้ย เราก็เลยเพิ่มมาพอเลยพร้อมกันเลยสองคนทั้งคู่ แล้วก็ แน่นอนว่ามิเกะกับนานาบะเนี่ย มีเนื้อเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะ ถ้าอยากฟังก็จะเล่าให้ฟัง <laughs> ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้
Arky.
แต่ว่าเนื้อเรื่องสั้นๆตรงนี้ก็คือ เพราะว่ารีไวเนี่ยเริ่มมาออกกำลังกายที่ยิมมากขึ้น แล้วเทรนเนอร์เขาก็เลยแนะนำให้รีไว รู้จักกับมิเกะ เพราะว่าแบบว่าคนในยิมส่วนใหญ่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแนะนำแบบคนรุ่นใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ให้เผื่อว่าแบบ จะได้ไปคุยกันเรื่องเทคนิคออกกำลังกาย ก็เลยรู้จักกันแล้วก็ได้มาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งสองคนนี้ก็ค่อนข้างไปด้วยกันได้ดีอ๋อ ทุกคนพักก่อน <laughs> อะไร เห็นไหมทุกคนแจนบอกแล้วว่าตัวละครใหม่เนี่ย คือเคมีดีมากกับรีไวฮันจริงๆ อ๋อ Closer from Happy Memories เหมือนของคุณแนนซี่เลยเนาะ ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วกลับบ้านกันดีกว่า อ๋อ แล้วก็เรื่องที่ตลกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ช่วงที่แจนกำลังสร้างเนื้อเรื่องฝั่งมิเกะนานาบะเนี่ย แจนก็จะเล่นเป็นตัวของมิเกะหรือว่านานาบะ ตอนที่มิเกะเนี่ยไปออกกำลังกายปกติที่ยิมอะไรเงี้ย ทีนี้พอเหมือนรีไวมายิมอย่างเงี้ย แจนก็จะแบบให้มิเกะไปทักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า <laughs> ทุกคนมันตลกมากตรงที่คุณแนนซี่อ่ะไปยิมกับรีไวด้วย2คน ก็คือ2คนนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบจูงมือกันมาแบบออกกำลังกายด้วยกันเลยจ้า แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมไม่มาด้วยกันวะอะไรสองคนนี้แม่งแจนเห็นแล้วแจนขำมาว่าแบบขนาดฉันไม่ได้คุมเลยพวกเธอก็ยังจะหาเรื่องหาเวลามาอยู่ด้วยกันให้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้ไม่ใช่อะไรรีไวกับมิเกะเนี่ยรู้จักกันใช่ไหมแต่ว่ามิเกะเนี่ยไม่รู้จักคุณซี่ แต่ว่าเคยเห็นหน้ากันอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเห็นว่ามายิมกับรีไวอะไร ก็เวลาเหมือนเขามาด้วยกันเราก็แบบโอเคเราจะไม่ไปทักนะอะไรเงี้ยเรื่องมันตลกขึ้นมามากกว่านั้นอีกทุกคนตรงที่เราก็พยายามให้มิเกะเนี่ยออกกำลังกายคนเดียว เงียบๆเว้ยเสร็จแล้วที อยู่ดีๆอ่ะ คุณฮันซี่อ่ะก็เดินมาคุยกับมิเกะเลยจ้าแบบว่าเดินมาแล้วแบบมิเกะกำลังวิ่งอยู่มั้งรู้สึกจำไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่ากำลังออกกำลังกายอยู่แล้วอยู่ดีๆคุณฮันซี่ก็แบบมายืนข้างๆแล้วก็แบบมายิ้มแบบ แฮ่ๆ <laughs> แล้วหลังจากนั้นแกก็เริ่มเหมือนแบบชวนมิเกะคุยอะไรอย่างเงี้ย คุณฮันซี่คือ friendly มากก็คือคุยกับทุกคนในยิมเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า3คนเนี่ยรู้จักกันแล้วมิเกะรู้จักกับรีไวเป็นเพื่อนกันที่ยิมแล้วก็รู้จักกับคุณแนนซี่ว่าเป็นคนที่ชอบมาออกกำลังกายกับรีไว ซึ่งอาจจะคิดว่าเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าแบบ2คนนี้ก็คือดูสนิทกันมากอะเวลามายิมอะไรเงี้ยชอบแบบมายืนคุยกันอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ออกกำลังกายนะก็ยืนคุยกันเฉยๆอะเพราะฉะนั้นในมุมของมิเกะเนี่ยก็อาจจะคิดว่าคุณแนนซี่เนี่ยเป็นอะไรกับรีไวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้สองคนนี้ไม่ค่อยได้สนิทกันมากอะไรเงี้ยมิเกะก็เลย เหมือนยังไม่อยากเข้าไปยุ่งในชีวิตส่วนตัวของรีไวมากอะไรอย่างงี้ เนี่ยเวลาตื่นมาทำงานทีไรอะ รีไวจะรู้สึกธรรมดาตลอดเลยอะเจนอยากให้รีไวอารมณ์ดีอะแกจะได้ไปทำงานแบบ ได้เลื่อนขั้นอะอุ๊ย อะไรอะ New beans เหรอเมล็ดกาแฟใหม่ Levi is contentedly grinding his favorite blends, Java Lamp and Captain John's Cleanse, when he noticed a new variety of bean in the shipment. He takes a whiff, noting the caramel overtones and approachable aroma beneath. There's no label. มันไม่มีฉลาก Should he brew a batch or try to mix it with something else เหรอ คือสถานการณ์ตอนเนี้ย รีไวทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟเนาะแล้วมันมีเมล็ดกาแฟใหม่เนี่ยส่งเข้ามาที่ร้าน แล้วเมล็ดกาแฟใหม่เนี่ยมันมีเป็นกลิ่นหอมอย่างเงี้ยหอมคาราเมลแต่ว่ามันไม่มีฉลากไม่มีอะไรบอกรีไวเลยมันก็เลยถามว่ารีไวควรจะ ชงเมล็ดกาแฟใหม่เปล่าๆเลยหรือว่าจะเอาไปผสมกับกาแฟที่ขายอยู่ที่ร้านก็คือ Java Lamp หรือว่ากัปตันโจนส์ กาแฟอ๋อ ถ้ากาแฟมันผสมกันมันจะอร่อยไหมอะแต่ว่าในโฆษณามันจะชอบมีเหมือนแบบกาแฟอันนี้ผสมกับอันนี้ใช่ไหมผสมกันไหมถ้างั้นแจนเอาลองผสมกันนะ blend นะคะ โอ้ ว กี้รีไวเหมือนจะทำหน้าที่ได้ดีนั่นแหละ เขาก็เลย performance gain ให้และตอนนี้เฮียได้เลื่อนขั้น เป็น latte artiste แล้วทุกคน <laughs> เย้ โอ้ยทั้งคุณนันซี่ก็ได้เลื่อนขั้นเป็น landscaper แล้วก็รีไวได้เลื่อนขั้นเป็นตอนนี้ได้เป็นคนทำกาแฟลาเต้เป็นคนที่วาดลายในกาแฟลาเต้เดี๋ยวแจนให้รีไวไปอาบน้ำแล้วก็หวังว่าแกจะไปโรงเรียนเอง และแจนก็จะไปเล่นคุณนันซี่ละปั๊ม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 เปลี่ยนแผนทุกคนเราไม่ไปเล่นคุณนันซี่แล้วเรามาเล่นนานาบะกันดีกว่านะคะที่เรามาเล่นนานาบะเนี่ยเพราะว่าแจนน่ะอยากให้นานาบะเนี่ยจัดงานวันเกิดให้มิเกะใช่ไหม แต่ว่าใน The Sims เนี่ยมันทำไม่ได้นะคะแบบว่าจัดงานวันเกิดให้กันอะไรเงี้ยคนที่จัดงานวันเกิดได้จะต้องเป็นเจ้าของซิมไม่ใช่จะต้องเป็นตัวซิมที่เป็นเจ้าของวันเกิดเท่านั้นแจนก็เลยอยากให้นานาบะเนี่ยแบบว่ามีส่วนร่วม ในการช่วยจัดงานวันเกิดด้วยเพราะแบบเขาเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้นานาบะเนี่ยทำเค้กไปเป็นของขวัญวันเกิดให้มิเกะอะไรอย่างงี้ก็เลยต้องมาเล่นตัวนานาบะเพราะว่าทำเค้กปุ๊บจะได้เอาเก็บเอาไว้กับตัวนานาบะ อุ้ย become best friend forever แย่งตำแหน่งรีไวหรือเปล่า <laughs> รีไวมารู้ที่หลังว่าอ้าว
Nova. Dag dag.
ว้า gain sentiment ค่ะทุกคน
Luda.
อ๋อ Closer from happy memories นะคะ <laughs> เนี่ยเวลาสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันอ่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ย มาแบบหยอกกันเล่นกันอะไรเงี้ยน่ารักมากแบบเราเห็นคุณนันซี่แบบ มีเพื่อน เป็นคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ happy แทนแก <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกับรีไวมันแย่นะแต่แบบ การที่ได้เห็นคุณแนนซี่ใน element ใหม่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบดูมีสีสันอะดูสนุกสนานมากขึ้นอะไรเงี้ย แจนว่าเรามาอบขนมเป็นของขวัญวันเกิดให้มิเกะดีกว่า มิเกะน่าจะชอบ โอเคช็อกโกแลตก็ได้ โอเคนานาบะทำเค้กให้มิเกะเสร็จแล้ว ทีนี้เราเอาใส่ตู้เย็นรอไว้ แล้วก็พอวันที่จัดงานวันเกิด ค่อยเอาเค้กไปใส่ไว้ ในตู้เย็นบ้านมิเกะ เพราะว่าเราไม่มี ภาคที่มันมีให้แบบตัวละครซิมมันให้ของขวัญกันได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องทำวิธีนี้ไปก่อน <laughs> ก็คือแมนนวลก็คือยกเค้กไปวางไว้ในบ้านเขาอะไรอย่างงี้มิเกะนางทำกับข้าวไม่เป็นด้วยแหละ ถ้าให้เจ้าของวันเกิดทำเค้กเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนจะได้กินเค้กที่มันไม่อร่อย <laughs> เราต้องให้คนที่ทำกับข้าวเป็นไปทำเค้กให้กิน แล้วก็ แจนว่าทำอาหารไปเลี้ยงด้วยดีกว่า ทำให้ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วถ้าเทียบกันนานาบะกับรีไวอะ รีไวทำกับข้าวเก่งกว่านะ <laughs> เพราะว่าแจนเพิ่งสร้างตัวละครนานาบะด้วยแหละ ก็เลยยังทำอาหารไม่ได้เยอะเท่ารีไว ทำเป็นอันนี้ละกัน เกี๊ยวผัก จริงก็เกี๊ยวผักในเกมซิมมันเหมือนเกี๊ยวซ่าเลย หน้าตาเหมือนเกี๊ยวซ่าเลย แต่คิดว่าวันเกิดมิเกะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละ เนาะ <laughs> จริงๆแล้ว มันไม่มีวันเกิดตายตัวนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีภาคซีซั่น ภาคแบบฤดูอะไรเงี้ย มันเลยยังไม่มีแบบกำหนดวันเกิดที่ชัดเจนอะไรเงี้ย ทิ้งต่างไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิด มิเกะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ เดี๋ยวพอวันเกิดมิเกะก็อย่าลืมพกติดตัวไว้ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นบ้านมิเกะ จบ นานาบะเธอหิวเหรอ ตี 3ลูก ไปนอนก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยตื่นมากินข้าว เย้ เสร็จแล้ว อุ๊ย ลืมไป ว่าจัดวันเกิดวันนี้ไม่น่าทัน ถ้างั้นวันเกิดก็น่าจะเป็น วันพฤหัสแหละ เนาะ ดีไหม หรือเป็นวันศุกร์ดี เป็นวันพฤหัสดีกว่า อุ๊ย <laughs> กำลังคิดถึงอยู่เลย พูดไม่ทันขาดคำนะคะทุกคน ไม่ได้รอเลยจริง ไม่ได้รอ จะไม่ทักแฟนหน่อยเหรอ
Oh.
จะไม่ทักกันหน่อยเหรอ เดินเข้ามาในบ้านก็คือมาใช้เตาผิงบ้านเขาเลยเหรอ
Jusha.
Huh? Oh, <laughs> Jable.
<laughs> ว้า เขิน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  นะคะ
Ah.
ไม่มีรีไวฮันให้ดูทุกคน รีไวฮันยังเป็นแค่เพื่อนกันอยู่เลย สับสนนี่ต่างหาก ไม่รู้จะว่าไง <laughs> อ้าว ทำให้กินพรุ่งนี้ เอามากินวันนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ แต่ว่า ในเนื้อเรื่องเกมซิมเนี่ย มิเกะไม่รู้นะว่านานาบะจะเซอร์ไพรส์วันเกิด อันนี้เรารู้กันเอง ภายคนดูกับแจนรู้กันเอง เห็นไหมว่ามิเกะน่ะ นางชอบกินอาหารที่นานาบะทำ กินอะไรก็ได้ แบบนานาบะทำให้ เพราะว่านานาบะทำกับข้าวอร่อย แต่ว่ามิเกะไม่เคยได้กินกับข้าวฝีมือรีไวใช่ไหมล่ะ รีไวก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกัน <laughs>